สวัสดีครับ สำหรับ ช่อง YouTube โฆษกบ้านนอก อี พี นี้เราจะมาเล่าเรื่องของ ปรากฏการณ์ลานินญ่านะครับ ซึ่ง นักวิชาการเขาบอกว่า ปรากฏการณ์ลานินญ่านี่มันเป็นตรงข้ามกับเอลนิโญนะฮะ ที่ แอดเองได้ ทำลงเป็นคลิปก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งนะฮะ เอาเรามาเล่ากันเลยครับ ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะ ลานินญ่ามีชื่อเรียกต่างๆกันหลายชื่อนะครับ เช่น น้องของเอลนิโญ เขาก็เรียกนะฮะ คือสภาวะตรงข้ามกับเอลนิโญ สภาวะที่ไม่ใช่เอลนิโญและฤดูกาลที่อุณหภูมิผิวน้ำ ทะเลเย็นนะครับ หลายๆอย่างเป็นต้นอย่างนี้นะ แต่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นชื่อจะมีความหมายเดียวกันก็คือปรากฏการณ์ ที่กลับกันกับ เอลนิโญกล่าวคืออุณหภูมิ ผิวน้ำ ทะเลบริเวณตอนกลางของ ตะวันออกของแปซิฟิก ศูนย์กลาง ที่มีค่าต่ำกว่าปกตินะครับเนื่องจาก ลมค้าด้านตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังแรง มากกว่าปกติ จึงพัดพาผิวน้ำทะเลที่อุ่น จาก ตะวันออกไปสู่ไปสะสมอยู่ที่ตะวันตกมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ทำให้บริเวณดังกล่าว ซึ่งเดิมมีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลและระดับน้ำทะเลที่สูงกว่า ทางตะวันออก อยู่แล้วนี่นะครับยิ่งมีอุณหภูมิและ ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ปรากฏการณ์นี้ ปรากฏการณ์ลานิญานี้นะเกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ทุก สองถึงสาม ปีและปกติจะเกิดขึ้นนานประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือนต่อครั้งนะครับ บางครั้งอาจจะปรากฏอยู่อาจจะปรากฏอยู่ได้ถึงสองปีนะครับนี่คือความหมายของปรากฏการณ์ลานิญานะครับ การเกิดลานิญาครับ ปกติลมค้าตะวันออกเฉียงใต้ในมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อนหรือแปซิฟิก เขต ศูนย์สูตรนะครับจะพัดพาน้ำอุ่นจากทะเลทางตะวันออกของมหาสมุทร ไปยังทาง ตะวันตก ซึ่ง ทำให้ มีการก่อตัวของเมฆและฝน ในปริมาณมากของด้านทิศตะวันตกของแปซิฟิกเขตร้อนนะครับส่วนแปซิฟิกเขตตะวันออกหรือบริเวณชายฝั่ง ประเทศเอกวาดอร์ประเทศเปรู มีการไหลขึ้นของน้ำเย็น ระดับล่างสูงขึ้นนะครับ ยังพี ขออภัยนะฮะ ซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ย แห้งแล้งนะครับ สถานการณ์เช่นนี้จะเป็นลักษณะปกติเราจึงเรียกสภาวะปกติหรือสภาวะ ที่ไม่ใช่เอลนิโยดังที่นำเสนอให้ท่านดูเป็นคลิปนี้นะฮะแต่ก็มีบ่อยครั้งที่สถานการณ์เช่นนี้ถูกมองว่าเป็นได้ทั้งสภาวะปกติและลานินญา อย่างไรก็ตามครับเมื่อพิจารณารูปแบบของสภาวะลานินญาดัง รูปที่เห็นปรากฏในคลิปนะครับ เห็นได้ว่าปรากฏการณ์ลานินญามีความแตกต่างจากสภาวะปกติ นั่นก็คือ ลมค้าตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อนที่มีกำลังแรงมากกว่าปกติและพัดพาผิวน้ำทะเลที่อุ่นจากตะวันออกไปยังไปสะสมยังทางด้านทิศตะวันตกมากยิ่งขึ้นนี่ ทำให้บริเวณแปซิฟิกด้านตะวันตกรวมทั้งบริเวณตะวันออก และตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชียนะฮะ ซึ่ง เดิมมีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลสูงกว่าทางด้านตะวันออกอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งมี อุณหภูมิน้ำทะเลสูงขึ้นไปอีกนะครับอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่สูงขึ้นส่งผลให้ อากาศเหนือบริเวณดังกล่าวมี การลอยตัวขึ้นนะครับและกลั่นตัวเป็นเมฆและฝน ส่วนแปซิฟิกด้านตะวันออก นอกฝั่งประเทศเปรูและ ประเทศเอกวาดอร์นี่ครับนั้นกระบวนการไหลขึ้นของน้ำเย็นระดับล่างไปสู่ผิวน้ำนี่จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องและรุนแรงนะครับ อุณหภูมิที่ผิวน้ำทะเล จึงลดลงต่ำกว่าปกติ เช่น ลานินญาเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับอุณหภูมิผิวน้ำ ทะเลบริเวณดังกล่าวต่ำกว่าปกติประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับปรากฏการณ์ลานินญาเป็นสภาวะตรงข้ามกับเอลนิโยของเอลนิโยนี่นะดังนั้นผลกระทบของลานินญาจึงตรงข้ามกับเอลนิโยกล่าวคือผลจากการที่อากาศลอยตัวขึ้นกลั่นตัวเป็นเมฆฝนและฝน บริเวณแปซิฟิกตะวันตก เขตร้อน ในช่วงปรากฏการณ์ลานินญาทำให้ ออสเตรเลียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มที่จะมีฝนมากและมีน้ำท่วมนะครับ ขณะที่บริเวณแปซิฟิกร้อนเขตร้อนด้านตะวันออกมีฝนน้อย และแห้งแล้งนะครับ นอกจากนี้พื้นที่บริเวณดังกล่าวเขตร้อนจะได้รับผลกระทบ แล้วปรากฏลานินญานี่ยังมีอิทธิพลไปยังพื้นที่ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป ด้วยนะครับโดยพบว่า แอฟริกาใต้มีแนวโน้มที่จะมีฝนตกมากขึ้นเนี่ย เขตทะเลทรายก็มีจะมีฝนตกมากขึ้นและมีความเสี่ยงต่ออุทกภัยมากขึ้น ขณะบริเวณด้านด้านตะวันออกของ ขณะที่บริเวณด้านตะวันออกของแอฟริกาและตอนใต้ของอเมริกาใต้ มีฝนน้อยและเสี่ยงต่อการเกิดความแห้งแล้ง และในสหรัฐอเมริกาช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ลานินญา จะแห้งแล้งกว่าปกติ ทางด้าน ตะวัน ตกเฉียงใต้ในช่วงฤดูในช่วงปลายฤดูร้อนเนื่องจาก มีฤดูหนาวบริเวณที่ราบตอนกลางของประเทศในช่วงฤดู ใบไม้ร่วงและ ทางตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงฤดูหนาว แต่บางพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันออก ก็ยังมีฝนนะครับ มากกว่าปกติในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ฝนเกิดได้ เกิดได้ทั้งช่วงฤดูฝนฤดูหนาวนะฮะ นี่คือสภาพ ปรากฏการณ์ลานินญา มาต่อกันเลยนะครับ ส่วนผลกระทบของลานินญาที่มีต่อรูปแบบของอุณหภูมิปรากฏว่าในช่วง ลานินญาอุณหภูมิผิว พื้นบริเวณเขตร้อนโดยเฉลี่ยจะลดลง และมีแนวโน้มต่ำกว่าปกติในช่วงฤดูหนาว ของซีกโลกเหนือ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณประเทศญี่ปุ่น และเกาหลีมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติขณะที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทร รวมถึงพื้นที่ของ ตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลีย มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ส่วนทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาต่อเนื่องไปถึงตอนใต้ของแคนาดาจะมีอากาศหนาวเย็นกว่าปกติจากรูปนะครับที่แสดงให้เห็นในคลิปนะฮะ จากผลการวิจัยของดอกเตอร์วิลเลียมเกรย์นะครับ แห่งมหาวิทยาลัยรัฐโคโลราโดพบว่า ปรากฏการณ์ลานิญามีผลกระทบต่อพายุหมุนเขตร้อน โดยพายุ เฮริเคนนี่เฮอริเคนนี่นะครับ ในมหาสมุทรแอตแลนติกและอ่าวเม็กซิโก จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ และประเทศอเมริกาและหมู่เกาะ แคริบเบียนมีโอกาส ที่จะประสบพายุเฮอริเคนมากขึ้นนะครับ นั่นคือสภาวะ มีผลกระทบต่ออากาศของ โลกนะทีนี้ปรากฏการณ์ลานินญาเนี่ยที่มีปริมาณฝนและมีอุณหภูมิ ในประเทศไทยนะครับ จากผลการศึกษาสภาวะฝนและอุณหภูมิของประเทศไทยใน ปีเอลนิโยนะครับโดยใช้วิธีวิเคราะห์ค่า ของปริมาณน้ำฝนและ อุณหภูมิใน ปีเอลนิโยจากข้อมูลปริมาณฝนและ อุณหภูมิรายเดือนในช่วง เวลา ห้าสิบ ปีตั้งแต่ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พบว่า ในปีลานินญานี่ปริมาณฝน ของประเทศไทยส่วนใหญ่ สูงกว่าปกติ คือฝนดีนะครับฝนฝนตกชุกบ่อยขึ้นนะ โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนและ ต้นฤดูฝนเป็นระยะเวลา ที่ลานิญามีผลกระทบต่อ สภาวะฝนของประเทศไทยอย่างชัดเจนกว่าช่วงอื่น และพบว่าในช่วงกลางและปลายฤดูฝนของปลายฤดูของลาฝนปลายปลายฤดูฝนของลานิญาฝนโดยทุกภาคของประเทศไทยจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติ ทุกฤดูนะฮะและพบว่าลานิญานี่มีขนาดปานกลางถึงรุนแรงส่งผล ให้ปริมาณฝนของประเทศไทยสูงกว่าปกติมากขึ้น ขณะที่อุณหภูมิต่ำกว่าปกติมากขึ้นนี่คือ ปรากฏการณ์ ลานิญานะครับที่ส่งผลต่อประเทศไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะ หมดแค่นี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านที่ช่วยกด ไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ ช่องด้วยนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ